ดีค่ะเดี๋ยวแม่ต้มลูกตาลนะคะลูกตาลลอยแก้ว
เรนโดไม่ตีมาดิ
นี่แมวต้มน้ำอยู่นะคะต้มใบเตยใบเตยสามใบ ต้มให้น้ำใบเตยหอม เดี๋ยวยายแมวจะใส่น้ำตาลสักสองขีดนะคะต้ม กินกับน้ำแกง อากาศร้อนๆนี่ใบเตยได้กินใบเตยหอมแล้วนะคะน้ำ อืม
โย่ การรอเตะ เนี่ยไปก่อนจะขอเอาคน รักทีดีนะเอ้ยสี่ไม่สี่ไม่สี่ ไอ้ ไอ้พวกจะได้ไปเลย
หอมใบเตยแล้วหอมใบเตยแล้วนะคะพี่น้องเออ
ไม่สี่ไม่สี่ไม่สี่เออไม่สี่
เดี๋ยวยายแมวใส่น้ำตาล
ไม่สี่ไม่สี่ไอ้พวกฮะ
น้ำตาลขีดครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายขีดครึ่ง ลูกตาลสิบสองลูก
พี่น้ำมันเดือดแล้วพี่น้ำ
สิบสองหรือสิบเอ็ดลูก ไม่แน่ใจ เดี๋ยวแม่เอาใบเตยออกนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลูกตาลลงไป กินกับน้ำแกงนะคะอากาศร้อนๆ เดี๋ยวก็ตักฟอง ตักฟองนะคะ
กางเกงน้ำมันกางเกงน้องมันเปียกแล้วนะแต่ว่า น้องมันดี เก๋ไปเลยเก๋ไปเลย จู้ ไปเลย จู้ เกือบเกือบไม่ได้ ไปปุ๊บไปตัดมาแล้วจู จู เดี๋ยวได้ครับไปตัดมาแล้วจู จู